สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา
ทำอะไรครับ
ทำ
วันนี้แอมแปร์พามาดูการทำถังขยะเปียกนะคะทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อนนะคะหนูอีฟ
ค่ะจ้า
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ถังขยะ ถังถังเอาถังสีดำหรือถังอะไรก็ได้นะคะ
บางทางเล็กๆหรือทางใหญ่ๆก็ได้แต่ขอให้มันมีฝา
ใช่ เอาถังเล็กหรือถังใหญ่ก็ได้ แต่ขอให้มีฝาปิดนะคะ มีถัง
นี่
แล้วก็ต้อง
นี่คือตัวอย่าง
เจาะตูดถังนะคะ อ่า เจาะตูดถัง
เอาเลยพ่อ ลบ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 
เดี๋ยวให้คุณพ่อเจาะตูดถังให้นะคะ ยี่มาอยู่ใกล้ๆแม่ลูก
เพื่อความปลอดภัยของหนู
เอา ตูดถังออกเลยนะคะ
ไปผ้าเปียกอะไร
ค่ะคุณพ่อเปื้อนยา
ทำไมมันทัก
นี่จะเป็นถังเก่าที่รั่วแล้วนะคะ ถังรั่วแล้ว
แม่มาถ่ายตรงนี้ ผมใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าป้องกันความปลอดภัยถ้าเกิดมันกระเด็นใส่หัว
พี่แอมบอกใส่หมวกกันน็อกเพื่อป้องกัน เพื่อความปลอดภัย
ลำดับต่อไปเราก็ ขุดหลุมเพื่อที่จะเอาถังลงไปนะครับโอเคทีนี้ก็ดูต้นแบบได้เลยนะครับติด
อืม คุณพ่อกำลังเตรียมสถานที่ในการขุดหลุมนะคะ
เราจะขุดหลุมสามส่วนห้าของ นี่ประมาณนี้เลย
อ่า ขุดหลุมลึกประมาณเศษ สามส่วนห้าของถังเนาะ แล้วก็ใส่ถังลงไปเลยนะคะ อุ๊ย พี่ <laughs> แอมจะลงไปทำไม <laughs> อ่า เดี๋ยวพ่อจะ ถมดินให้ถังมั่นคงนะคะ
พอเรานี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถังขยะเปียกของเราเสร็จแล้วเนาะ
ทำถังขยะเปียกของเราเสร็จแล้ว แล้วถ้าเกิดเรากินอาหารแล้วเรายังมีเศษอาหารเหลือแล้วก็มาทิ้งในนี้แล้วก็ปิดฝาแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากกำจัดอะไรคุณก็สามารถเอามาใส่อย่างผมจะกำจัดตัวเองอยู่ข้างในท้อง ล้อเล่นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ่าถังขยะเปียกของครอบครัวเราก็เสร็จแล้วนะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะพี่แอม
บ๊ายบายปิดฝาด้วย
อ่าปิดฝาให้เรียบร้อยช่วยกัน
บ๊ายบาย
ช่วยกันทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าบ๊ายบายครับ
ยู